เช้านี้ที่ท่าทรายนะครับ morning ครับ เช้าวันเสาร์ที่ 6 กันยายน 2568 ครับขนมจีนเยียวยาใจ 3 ชุดครับ นะครับพระน่าจะสัก3ลูก ได้อยู่นะครับนะขนมต้มด้วยนี่อร่อยมากมายนะครับนี่ ผมชอบผมชอบผมชอบผมว่าพี่ก็น่าจะชอบ นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่บาตรกันนะครับหากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับสามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับแล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระกันนะครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับพี่สาว ตลาดท่าทรายหลังมอธุรกิจบัณฑิตนะครับ ของขายของกินเยอะอร่อยเยอะแยะเลยนะครับ หมูทอดก็อร่อยครับ มันครับ ครับ
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทานสีลิสนิจจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังขอบุญนี้จงสำเร็จแก่คุณโยมและขออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วให้ได้รับกุศลผลบุญที่คุณโยมได้กระทำในวันนี้ตลอดสิ้นกาลและนานเถิดขออนุโมทนาสาธุสุขภาพแข็งแรงนะโยมนะ
ครับสวัสดีครับ ให้พินิจด้วยนะครับปู่ย่าตายาย นะฮะทุกคนเลย ขอผมด้วยนะครับ
ได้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 ยอมใส่เลยใส่ซ้อนเลยอุดมสมบูรณ์เลย
ผมสุครับ ครับ ระวังระวังหล่นนะครับ
ไม่เป็นไร ปุญญานิปละโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินานติอายุโตปรโตติโรวันนะโต ปัจจานโตตัสตาตาเมตาวีสังโส อาทิทัสติอายุพัทวาพระรามนาขันจะปฏิทานโตทีคายสวาโหติยัตถยัตตุปปัจจติ ติ
สาธุครับ อนุโมทนาบุญครับพี่ นิมนต์หลวงพี่ครับ ครับ
สาธุจ้า ตั้งใจรับพรนะ สาธุจ้า
ครับ
ขอโยมนั้นมีความสุขและความเจริญในทุกๆวันขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ธุรกิจการงานการค้ามีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คิดหวังสิ่งใดสิ่งที่ทำโดยชอบประกอบโดยธรรมแล้วไซร้ขอให้สิ่งนั้นสมความปรารถนาของโยม เพราะไกลอย่ามาใกล้เพราะใกล้อย่ามาเยือนเอวังโหตุ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวัฒนะสีลิสนิจังวุธาปัจจาจีโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพระรังเจริญพรโยม
ครับอนุโมทนาบุญด้วยครับพี่ครับ เช้านี้ที่ตลาดท่าทรายนะครับ นิมนต์ครับ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังอุปปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระรัง
ครับครับ คราวนี้เพื่อนๆอยากทานอะไรครับตลาดท่าทรายยามเช้านะครับบรรยากาศก็แบบนี้เลยนะครับ อยากทานขนมจีนจังเลยแต่ไม่มีชามใส่อ่ะป้า ไม่มีผัดกินไหมนี่คั่วร้อนๆเลยคนสวยคั่วให้ ไก่ทอด ไก่ปิ้งหมูปิ้ง นะครับ มีนี่ด้วย <laughs> กินอะไรครับ
จะหวานจริงจ้า
ปลาทอดไหม อุ้ยถั่วและก็มีเอาอะไร หนมเทียนหนมเข่งโอ้โหมีทุกอย่าง ตีนไก่ตีนเป็ด หมูทอด อะไรดี อย่างเนี้ยเมาด้วยเพ่แต่วันนี้เพ่ไม่มาทำงานแล้วผมจะเข้าเมาไปส่งได้ไงคนสวยด้วยนี่ ปกติไม่ได้มาขายที่นี่ใช่ไหม มาทุกวันเสาร์โอเคจะได้รู้ไว้เผื่อจัดสัมมนาที่ทำงานข้าวเม่ามีนะครับ นี่เม่า ก็มี กินอะไรดี ตลาดสดก็เป็นอย่างเงี้ยบ้านเราของกินเยอะแยะครับไม่เหมือนต่างประเทศ <laughs> อดตาย อนุโมทนาบุญด้วยครับสาธุครับสวัสดีพี่ชาย ใส่บุญใส่บุญใส่บาตรแล้วใช่ไหมพี่ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับเบาๆกันวันนี้ <laughs> กินแมคโดนัลด์ไหมเช้านี้ <laughs> หันหมาหนึ่งครั้งมันจะรักคุณจำคุณจนมันตายน้องอ้วนครับนี่ไงครับน้องอ้วนอ่ะกินนมลูกกินได้ไหมอาหารหมานะลูก แต่บอกว่าไม่กินนะ กินดิอร่อยเอากินดิ อ้วนไม่กินเหรออ้วนกินไม่เป็นเหรอ อ้วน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 ไม่ต้องไปดุเขาเขาไม่ทำอะไรอ้วน อ้วนกินก่อน กินไม่เป็นนี่อาหารหมานะเนี่ยยูจิชอบมากมายนะแมวก็ไม่ต้องไปสนใจไม่กินอีกจริงเอาไม่กินป้าเก็บนะ กินนะอ่ะอึ๊บ นี่ชิ้นใหญ่เลยหอมด้วย ไม่กิน หอมไหมไม่กินเหรอเอาแฮมนะ อ้วนไม่กินเหรอลูก ไม่กินจริงอ่ะนะ อ้วนไม่กินเหรอของเรา น้องอ้วนของเราไม่กินอาหารหมาครับ <laughs> ทำไงได้น้องอ้วนไปแล้ว อิทัง เมยาตินังโหตุสุตาโหตุยาตโย ขอส่วนบุญที่เจ้าทำสำเร็จตรงนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์โตยาภริยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกายวาจาและใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้สาธุสาธุสาธุ ตัวไปเรียนหนังสือครับอบรมกฎหมายครับวันนี้ เดินทางต่อ น้องอ้วนไปนะอ้วน ไปนะอ้วนกลม อ้วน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  เห็นคนสวยแล้วสดชื่นเช้านี้เจอผองเพื่อนผองพี่ผองน้องนะฮะที่การประปานครหลวงด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปอบรมต่อนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ